อะไรมาแจกใช่ไหมเสี่ยชุ้งผมพูดแทนชาวบ้านนะครับถ้าอยากให้เสี่ยชุ้งแจกขอเสียงปรบมือด้วยครับ รอสักครู่นะครับก็ขอทักทายไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอีกประมาณ10กว่านาที20 นาทีครับแจก วันนี้ก็ทั้งวันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะครับน้ำซุป กลางนะครับ มาดามฟาง ขอบคุณในห้างชู
ลุงความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีจ้ะ
มาจากไหนเนี่ยฮะ
มันไกลเนี่ยนี่แหละบ้านเที่ยวนี่แหละจ้ะ
เป็นการแจกของแทนนะครับด้วยความ นะ โดยเฉพาะคุณไทยฝันวงภาคกลางนะครับด้วยความรักบ้านเกิด นะครับสิ่งใดที่พอจะแบ่งปันได้เราก็พยายามจะแบ่งปัน วันนี้ก็ทั้งวันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะครับน้ำซุปผักอะไรต่างๆนะครับก็ต้องใช้เวลา นะขนาดคน
ที่จะกลับต่างจังหวัดมาปกติไม่ได้ตั้งใจจะแจกอะไรแต่ว่าทีเนี้ยก็คือยังได้คุยกับน้านะอย่างที่ทุกคนเขา รู้จักกันในนามสทหนูเนาะก็ได้รับทราบปัญหาของชาวบ้านว่าช่วงนี้หมูแพงขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าหมูแพงขึ้นงั้นเราก็ต้องให้ชาวบ้านไม่ต้องซื้อหมูสิเราก็เลยแจกหมูชาวบ้านภายในวันนี้ก็คือเราแจกทั้งหมด1 ตันเลยนะคะวันนี้เนาะ
ตันกว่า
เอาตันกว่า
170 กิโล
ตันกับอีก170 กิโลบอกเลยว่าไม่อั้นคือ คือตอนแรกที่แจ้งน้าหนูไปเนี่ยบอกว่ามีเท่าไหร่แจกให้หมด ไม่อั้นไม่กำหนดเลยว่าจะต้องมี แจกแค่500 โลหรืออะไรไม่มีเลย มีเท่าไหร่แจกให้หมดเพื่อพี่น้องชาวบ้านเราวันนี้เลยค่ะ แต่ว่าขอนิดนึงนะ
ต่อไปนะครับเราจะทำอะไรก็ลำบากนะครับจริงๆเราอยากจะให้เราอยากจะแจกนะครับเรา นะครับในฐานะที่เราเป็นลูกหลานให้เราก่อนนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับพี่น้องครับ
หนูเดินทางมาที่ไหนหนู บ้านโคกเลยเหรอ ออกมากันกี่คน
มากับแม่แล้วก็พี่แล้วก็ป้าค่ะ
อ๋อ ได้กี่ชุดน่ะได้กี่ชุด สองชุด อ๋อ
เป็นการแจกของแทนนะครับด้วยความ นะ โดยเฉพาะคุณไทยขวัญวงศ์ภาคกลางนะครับด้วยความรักบ้านเกิด นะครับ เจ้าของร้านเพชรภูขวัญสี่สาขาคุณไทยขวัญวงศ์ภาคกลางนะครับ มาดามฟาง ขอบคุณในห้างชู